อ่าตัวนี้เป็นจอห์นเดียร์ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงนะครับคุณลูกค้าเป็นจอห์นเดียร์ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สภาพใช้งานได้เลยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีระบบปกติครับดับเครื่องหางไม่ตกนะครับ ราคานำเสนออยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เป็น รถจดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับคุณลูกค้ารถจดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับคันหน้าสวยนะครับคันหน้าใหญ่นะครับเดิมยังไม่เคยแกะนะครับ ยางก็ดอกลึกปานกลางนะครับดอกลึกปานกลางนะครับ สภาพใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันนะครับ ใครที่มองหารถคันใหญ่ๆสักหน่อยไว้ปลูกอ้อยไว้ไถไร่ไถนานะครับตัวนี้มาพร้อมผานพวนนะครับ มาพร้อมผานพวนขนาดหกจานนะครับ มีกระบอกช่วยยกด้านหลังด้วยนะครับปลูกอ้อยนี้ได้เลยนะครับมีกระบอกช่วยยกสองตัวนะครับ กระบอกคู่เลยนะครับ <laughs> ใครต้องการความแรงในการยกนะครับตัวนี้ดับเครื่องหางไม่ตกนะครับ ยางก็ใช้ได้สี่เส้นนะครับไม่ไม่น่าเกลียด ครับประมาณนี้เลยนะครับผานสวยนะครับลูกค้าผานพวนหกจานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีระบบปกตินะครับคุณลูกค้าเครื่องดีเกียร์ดีระบบปกติครับเวททวงหลังโอ้โหได้มาเยอะเลยนะครับ ข้างละสองตัวนะครับปกติก็ บางคันซื้อมาไม่มีเวททวงนะครับอันนี้ก็พิเศษเลยนะครับข้างละสองตัว ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตำหนิก็มีนิดหน่อยนะครับตามสภาพรถมือสองนะครับแต่เครื่องดีเกียร์ดีระบบปกติครับหางยก ค้างได้ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับไม่หอนนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จอห์นเดียร์ขนาดเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ สนใจก็ถามกันเข้ามานะครับ เข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับได้นะครับขายสดราคาพิเศษนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเงินไม่พอขอค้างได้นะครับแต่ก็ต้องโทรมาถามก่อน <laughs> โทรมาทำความเข้าใจกับทางร้านก่อนนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ